ก้างสดๆเลย
โอ้
แล้วอันนี้ผมสั่งปูไข่ดอง เห็นไหม เอาน้ำจิ้มซีฟู้ดราดปาก เนื้อแน่นอน สวัสดีครับทุกคนผมยุนนะครับวันนี้นะครับทุกคนผมพาส้มมากินฝีมือคนอื่นอีกแล้วนะครับร้านชื่อ จาจานถ้าอันให้เขาหน่อยดิ
ริมเขื่อนค่ะดั้งเดิมค่ะจังหวัดสมุทรสงคราม
ใช่จังหวัดสมุทรสงครามนะครับทุกคน
เป็นร้านอาหารแถวบ้านเรานะคะขับรถมาไม่ไกลค่ะ
ใช่เนี่ยผมก็ดูรีวิวร้านนี้ใช่ไหมครับแล้วก็ผมอยากกินปูไข่ดองมากเลยนะครับทุกคนก็เลยวันนี้ผมพาส้มมากินด้วยกันนะเดี๋ยวผมพาไปดูข้างในนะครับทุกคนที่นี่ร้านนี้บรรยากาศดีเหมือนกัน
มีขนมขายตรงนี้ด้วยอ่ะ
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวก่อนกลับซื้อนะขนมจาก
ขนมจากโอ้โหซื้อไปเลยไหม
ได้เหรอ
ซื้อไปเลยเธอก็ตาดีนะเขาอ่ะไม่เคยเห็นเลยเข้ามา
เอาสองมัดจ้ะ
อ๋ออันนี้เธอชอบกินไม่ใช่เหรอชื่ออะไรนะ
ขนมจากจ้ะ
ขนมจาก อุ้ยเธอดูดิใช้กระดาษเกาหลีเหมือนกัน ทุกคนนิสัยส้มเป็นอย่างนี้นะครับมากินร้านอาหารปุ๊บใช่ไหมครับซื้อของกินอย่างอื่นก่อนเพราะร้านกว้างนะดูดิ นี่นะครับทุกคน มีปูเยอะอ่ะวันนี้ผมก็ต้องกินปูไข่ดองแน่ๆเอาส้ม ซื้อขนมอีกแก
อันนี้5 ชิ้น 30
เอา 5 ชิ้นค่ะ
เธออันนี้ขนมอะไรอ่ะ
ขนมกล้วยกับไอ้นี่ค่ะ ขนมข้าวต้มใช่ไหมคะ
ค่ะ
เธอ เรายังไม่กินข้าวเลยนะเธอก็ซื้อขนมไปเลยเหรอ
เก็บไว้กินเก็บไว้กิน
ยังร้อน
รวมเป็นเท่าไหร่จ๊ะ
รวมเป็น50 บาทค่ะ
อีกแกอีกแก ทุกคนร้านนี้ร้านใหญ่มากนะครับเห็นไหมครับมีหลายโต๊ะอ่ะ เธอดูแม่น้ำดิ ว้า นี่นะครับทุกคนผมก็อยากกินร้านนี้เพราะว่าบรรยากาศอ่ะ ดูดิ
อ่ะเธอดูรูปก็ได้มีรูป
อาหารก็ไม่แพงนะ
จ้ะ
มีปูไข่ดองไหมครับปูไข่ดองปูไข่ดองก่อน
1 โล
ครับ
มีแนะนำไหมคะ เนี่ยจ้ะ อ๋อ
อันนี้ก็เมนูแนะนำเหรอ
เอาทอดมันด้วยจ้ะ
เอาไข่ฟอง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 อ่ะชื่ออะไรนะ
ไข่ ค่ะ
เป็นตุ๋นรวมไปเลยนะคะ
จ้ะเอาหมึกผัดกะปิดีกว่าค่ะ เมื่อกี้หนูเห็นอะไรอะอันบนสุดอะแกงคั่วเลยนะคะ
แกงคั่วไข่ขม
อ๋อ
โอ้โหเธอ
ข้าวสองจานจ้ะ เธอดูอะไรมามั่งอะ
เขาบอกเขาจริงๆอะเขาดูแค่ปูไข่ดองอย่างเดียวเขาอยากกิน
อ่ะ ทวนรายการให้หน่อยจ้ะ
ก็มีปูไข่ดองค่ะทอดมันตุ๋นรวมหมึกผัดกะปิแกงคั่วหอยขมแล้วก็ข้าวสองจาน
จ้ะจ้ะจ้ะ
ครับแล้วก็นี่แล้วก็มี dessert ด้วยนะ
อืมเอาลอดช่องจ้ะ
โอ้โหสั่งไปเลยเหรอ
เออเอาเลยเอาเลย
อืมอันนี้
อันนี้ทางร้านแถมให้ครับ
อ๋อจริงเหรอครับโอ้ขอบคุณมากครับ
ครับ
แล้วก็อันนี้ปูไข่ดอง
แฟนผมเขาเป็นแฟนรายการ
อ๋อขอบคุณค่ะ
อ๋อขอบคุณมากครับ
อันนี้กั้งสดๆเลย
โอ้
ครับผม
กั้งเหรอครับ
ใช่กั้งทะเล
อ๋อ
กั้งกระดานกั้งกระดานครับ
อ๋อค่ะ
ครับผม
โอ้ยขอบคุณครับ
ครับผม
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
กั้งคือ
กั้งไม่ใช่กุ้งค่ะเป็นกั้งค่ะ
กั้งเหมือนแบบเพื่อนเพื่อนกุ้งใช่ไหมหน้าตาอ๋อ
ใช่ค่ะ
หน้าตาอย่างนี้ผมก็ดูออกแล้วนะครับทุกคนแล้วอันนี้ผมสั่งปูไข่ดอง นี่เห็นไหมครับโอ้โห อืมอันนี้ผมก็ดูรีวิวมาแล้วนะครับอันนี้น่ากินมากเลยชื่ออะไรนะ
ไข่ภูเขาไฟลูกอะไรสักอย่าง
เออไข่เบิ่มไข่เบิ่มอ่ะ เห็นไหมเห็นไหม ดูดีนะเออ แล้วก็ทุกคนอันนี้ก็เทมนะครับทุกคนใช่ไหม
แพงดิ
ร้านนี้อันนี้เทมให้แล้วก็อันนี้ก็เทมให้ โอ้โหวันนี้เธอ กินเต็มที่เลยนะ
จ้า
กินให้อร่อยอร่อยเลยนะ
จ้า
อันนี้สไตล์แบบเกาหลีเลยนะ
อืมอืมกินยังไงคะคนเกาหลี
ไข่เยอะอะคนเกาหลีเหรอ เนี่ยมี กระเทียมกับพริกสดใช่ไหมครับทุกคนวางอยู่ตรงนี้ก่อน
อืม
แล้วก็น้ำจิ้มอ่ะน้ำจิ้มซีฟู้ดแต่จริงๆที่เกาหลีไม่มีน้ำจิ้มซีฟู้ดนะ
อืม
แต่เราเป็นคนไทยใช่ไหมครับต้องรับน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วย ประเทศไทยไม่กินอย่างนี้เหรอไม่ใส่ข้าวเหรอ
เขาไม่รู้เหมือนกันว่ากินยังไง
แบบต้องคลุกๆไง เห็นไหม
อืมอืม
โอ้ตักยาก อร่อยมากอ่ะผมว่าแล้วทำไมใครๆก็บอกว่าร้านเนี้ยปูดองอร่อยอร่อยจริงอ่ะเค็มพอดีนะครับ ไม่เค็มมากไม่จืดมากว่าแค่ปูอย่างเดียวก็จบแล้วจริงด้วยไปแล้ว อันนี้ก็คือปูเหมือนกันอันนี้ก็ปูไข่ดองเหมือนกันนะครับทุกคนอันนี้จิ้มอยู่ตรงน้ำจิ้มซีฟู้ดนะ
จ้ะ จ้ะ
นี่นะ
จ้ะ
คือ เธอกินได้หรือเปล่าฟันเธออ่ะ
ได้ค่ะ
ได้เนาะ ว้ามิชตาว้า진짜 맛있다ชอบมากกั้งอันเนี้ยผมไม่เคยกินมาก่อนนะครับทุกคน
อืม
อันนี้เหมือนแบบกุ้งเหรอ
ค่ะแกะเปลือกออก
เหมือนเพื่อนกุ้งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หรือว่ากินทั้งเปลือก
กินเปลือกไหวแล้วครับแข็งขนาดนี้
แล้วก็ตรงนี้เอาน้ำจิ้มซีฟู้ดราดปาก นี่นะ
จ้ะ
อันนี้ชื่ออะไรนะกั้งเหรอ
ก้างค่ะ
กั้งผมกินกั้งครั้งแรกในชีวิตผมนะครับ Cheers เนื้อแน่นอ่ะ รสชาติคล้ายๆกันกับกุ้งนะครับแต่ว่ากั้งอ่ะเนื้อแน่นกว่าแล้วก็กุ้งอ่ะมีมันเยอะกว่า
อืม
อันนี้อะไรอ่ะปูนึ่งเหรอ
ปูไข่นึ่งค่ะ
อันนี้ต้องกินยังไงเหรอกัดเหรอ ร้านนี้นะครับทุกคน น้ำจิ้มแซ่บนะ
อืม
ปกติร้านอาหารไข่ซีฟู้ดอย่างเนี้ยต้องน้ำจิ้มแซ่บใช่ไหมครับถ้าน้ำจิ้มไม่อร่อยก็เฉยๆนะแต่ร้านนี้แซ่บจริงๆ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เนื้อนิ่มอ่ะ เนื้อนิ่มมาก เดี๋ยวผมก็เรียนวิธีกินปูด้วยนะครับทุกคนเพราะว่าผมกินปูไม่เคยเป็นเลย
อืม ใช่เออ กัดให้มันแตก
เมื่อไหร่เขาจะกินปูเป็นนะเนี่ยดูดิ แต่น่า นี่ใช่ไหม
จ้า จ้า อีกท่อนหนึ่งก็ต้องกัดค่ะ
กินยากจัง
<laughs>
ตอนเธอเก็บปูให้เขาว่าใช้ฟันบ้าง
ก็ต้องใช้ค่ะ
เอ้างั้นเขาก็กินน้ำลายเธอด้วยเหรอวันนั้นอ่ะ
เออใช่ค่ะทายาทอสูร
แล้วเขาตักอันนี้ให้นะ เขาเอาอะไรกุ้งไหม
แฟบแล้วภูเขาไฟเธอ ทำไมเป็นคนดีจังหรือให้ช่วยกิน
ช่วยกิน เพราะว่าเยอะนะ
ที่ร้านแถมมาให้เยอะมากเลยค่ะต้องขอบคุณทางร้านด้วยนะคะ
อันนี้นะครับทุกคนอันนี้ก็ผมก็ดูรีวิวมาอันนี้ก็อร่อยเหมือนกัน
เธอเป็นคนชอบกินอาหารรสนี้อยู่แล้ว รสแบบเกาหลีเกาหลีแบบเนี้ย
เหมือนไข่ตุ๋นอ่ะ
อืม
ปกติคนเกาหลีอ่ะกินไข่ตุ๋นกับหมูย่างใช่ไหมครับ
อืม
บางทีแบบทำไข่ตุ๋นนะจืดไปก็ไม่อยากกินนะแต่ว่าที่นี่ไม่จืดเท่าไหร่นะครับทุกคน
อืม จ้ะ
กินกับซีฟู้ดใช่ไหมครับซีฟู้ดก็รสชาติแบบเค็มนิดหนึ่งใช่ไหม
จ้ะ
เลยกินกับไข่อะรู้สึกแบบ พอดี ทีนี้ก็มีกุ้งด้วย
เป็นซีฟู้ดค่ะ มีกุ้งมีปลาหมึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่นี่ร้านน่ะคนเยอะมากเลยนะเพราะว่าเนี่ยยังไม่เที่ยงเลยใช่ไหมคนเต็มร้านเลยอ่ะ
ยังไม่เที่ยงเลยนะ
ยังไม่เที่ยงแต่คนเต็มร้านเลยอ่ะ
วันนี้เรามาเช้าตอนเช้าเลยนะครับทุกคน
อืม
แล้วยังคนเยอะอยู่นะ
อืม
จังหวัดผมที่เกาหลีใช่ไหมครับไม่มีทะเลนะเตกูไม่มีทะเล ก็เลยผมไม่ชินกับอาหารแบบทะเลนะครับ ปูดองเกาหลีกับปูดองไทยอะสุดท้ายต่างกันนะครับทุกคนรู้สึกปูดองเกาหลีแข็งกว่าปูดองเกาหลีต้องกินกับข้าวเยอะๆใช่ไหมครับถ้ากินปูอันนึงใช่ไหมครับต้องกินข้าวแบบหนึ่งจานหน่อยนะแต่ว่าที่ไทยอะไม่เค็มมากกินปูกับข้าวนิดๆหน่อยๆก็ได้นะครับทุกคนไม่ต้องกินข้าวเยอะ
แต่ถ้าอยากแซ่บก็กินน้ำจิ้มซีฟู้ด
เออ อันนี้ต้องกินอย่างเงี้ยอันนี้ก็เหมือนกันใส่ข้าวก็ใส่รัดน้ำจิ้ม อันนี้ก็แปลกดีนะครับทุกคนแต่ว่ารสชาติก็โอเคนะรสชาติที่ผมชอบอ่ะ
ต้องกินกับอันนี้ค่ะ
อ๋อเขากินผิดใช่ไหม
ค่ะซอสพริก
ซอสพริก ลองดูนะครับส้มแนะนำว่าจิ้มอยู่ตรงซอสพริก ตรงนี้นะ กั้งเนื้ออร่อยกว่า เนื้อกุ้งแต่ว่ากุ้งอ่ะมีเนื้อไงมีหัวมันนั่นไง มีชาในอีกเต็มหนึ่ง ผมก็พาส้มมากินนะเฮปพอนอีกอันหนึ่งนะครับเดี๋ยวอีก2 ชั่วโมงอ่ะส้มต้องไปทำฟันแล้วก็แบบกินข้าวอร่อยอร่อยไม่ได้ใช่ไหมครับก็เลยวันนี้พามากินก่อนถึงพรุ่งนี้อ่ะไม่ต้องกิน
ไม่ต้องไปบอกคนอื่นนะว่าเขาจะถอดเหล็กอะเขาดูที่คนจะคอมเมนต์ไหม
เมื่อกี้เธอพูดไปแล้วไง ปกติที่เกาหลีก็มีคำแบบนี้นะครับต้องกินข้าวกับคนพูดเยอะใช่ไหมครับต้องพาไปกินซีฟู้ดเพราะว่า
ปากจะได้ไม่ว่าง
แก่ไปดูดไปกัดไปก็ปากไม่ว่างใช่ไหมครับก็เลยมันเงียบ หลังจากวันนี้ใช่ไหมครับทุกคนผมไม่คิดถึงปูแน่นอนเริ่มแต่2-3 วันที่แล้วอ่ะผมก็อยากกินอยากกิน อยากกินแบบปูดองอ่ะแต่ว่าผมทำไม่เก่งใช่ไหมครับไม่เป็นด้วยเลือกปูมีไข่ก็ยากอ่ะแต่วันนี้สุดท้ายกินแล้วก็แบบ พอใจนะครับทุกคน นอนสบายได้แล้วทุกคนเราว่ากินข้าวจบแล้วนะครับตอนนี้ทุกคนจริงๆเราว่าสั่งสี่อย่างใช่ไหมครับ ทั้งหมด785 บาทก็ไม่แพงนะ เราสั่งเป๊ปซี่ด้วยแบบรสช่องสิงคโปร์เนี่ยรสช่องด้วย แล้วก็แบบสั่งปูดองแบบปลาหมึกนู่นนี่นั่นก็ราคาคุ้มนะครับโอเคนะครับทุกคนวันนี้เราแค่นี้ก่อนนะครับทุกคนอย่าลืมนะครับอย่าลืมแนะนำร้านอาหารอร่อยอร่อยนะครับแถวแถวราชบุรีกับสมุทรสงครามนครปฐมนะ
แล้วเราจะไปลองกินกันค่ะ
ใช่แล้วก็คนที่อยากจะกินข้าวนอกบ้านใช่ไหมครับไปร้านอาหารนะผมก็แนะนำร้านนี้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวส้มเขียนข้างล่างให้ร้านอยู่ตรงไหนนะช่วยกันโอเคนะครับทุกคนวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับเจอกันวิดีโอหน้านะครับบ๊ายบายครับสวัสดีเจ้า